โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ สิบเก้า จากรูปจุด G เป็นจุดที่เส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตัดกัน จุด M เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง บี จี และจุด H เป็นจุดตัดของส่วนของเส้นตรง เอ เอ็ม กับส่วนของเส้นตรง ซี เอฟ ถ้ากำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่ สามสิบหก ตารางเซนติเมตร จงหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอฟ บี เอ็ม เอช แนวคิดหนึ่งในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดกำหนดให้ว่าจุด G เนี่ยเป็นจุดที่เส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตัดกันใช่ไหมคะอ่าคราวนี้เรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี กับรูปสามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะคะ จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยม A พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี เนี่ยจะเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะคะ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่าเส้น เอ ดี เนี่ยเป็นเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เพราะฉะนั้นจุด D เนี่ยก็คือเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน บี ซี เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมีฐานเท่ากันก็คือมีฐาน บี ดี เท่ากับฐาน ดี ซี แล้วมาดูความสูงจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี และรูปสามเหลี่ยม ดี เอ ซี เนี่ยมีจุดยอดร่วมกัน เพราะฉะนั้นจะทำให้ได้ความสูงเท่ากันด้วย เมื่อฐานเท่ากันความสูงเท่ากันพื้นที่ก็เลยเท่ากันนะคะอ่ะทำให้เราได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ต่อไปเรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยม บี ดี จี และรูปสามเหลี่ยม ดี จี ซี นะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเอ่อ บี ดี จี จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี จี ซี เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีฐาน บี ดี เท่ากับฐาน ดี ซี และมีจุดยอดร่วมกัน ความสูงก็เท่ากัน ฐานเท่ากัน ความสูงเท่ากัน พื้นที่ก็เลยเท่ากันนะคะอ่ะ เมื่อพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี ดี จี และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี จี ซี เท่ากันแล้วเนี่ย เราดูนะคะว่า ตรงนี้ กับตรงนี้เท่ากันใช่ไหมคะอ่ะจะเห็นว่ารูปใหญ่ รูปนี้รูปพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี ตรงนี้ลบออกก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันสองรูปลบด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปเล็กที่เท่ากันสองรูป ในเมื่อเท่าสิ่งที่เท่ากันลบออกด้วยสิ่งที่เท่ากันทำให้ส่วนที่เหลือ สิ่งที่เหลือคือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี เอ บี จี นะคะ เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซี เอ จี อ่ะเพราะว่า ส่วนพื้นที่ตรงนี้เท่ากันถูกไหมคะลบออกด้วยส่วนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะเท่ากัน นะคะแล้วในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเรามอง รูปสามเหลี่ยม A B E กับรูปสามเหลี่ยม C B E โดยเราให้ด้านนี้นะคะด้าน เอ ซี เนี่ยเป็นด้านฐาน จะเห็นว่า ด้านฐานตรงนี้ก็คือ ซี อี จะเท่ากับ อี เอ เพราะว่าเส้น บี อี เนี่ยเป็นเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ทำให้จุด E เนี่ยเป็นจุดที่แบ่งครึ่งฐาน เอ ซี แล้วเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี อี เนี่ยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี อี เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซี บี อี เพราะว่ามีฐาน เอ อี เท่ากันนะมีฐาน เอ อี เท่ากับฐาน อี ซี นะคะแล้วก็มีจุดยอดร่วมกันทำให้ส่วนสูงความสูงเท่ากันเมื่อฐานเท่ากันความสูงเท่ากันพื้นที่ก็เท่ากัน นะคะเสร็จแล้วเรามาพิจารณา พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ จี อี และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซี จี อี ตรงนี้นะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เท่ากันเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีฐาน เอ อี เท่ากับฐาน อี ซี แล้วก็มีจุดยอดร่วมกันทำให้ความสูงเท่ากันเพราะฉะนั้นเมื่อฐานเท่ากันความสูงเท่ากันพื้นที่ก็เท่ากัน แล้วเราก็ จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี อี เนี่ยลบออกด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ จี อี ก็จะเหลือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี จี ซี นะคะ ก็ในทำนองเดียวกับที่เราพิสูจน์เมื่อกี้นะคะ ทำให้เราได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี ซี จี ทำให้เราได้ว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี เอ บี จี เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ ซี จี และเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี บี ซี จี นะคะ เพราะสามรูปตรงนี้ เท่ากัน แสดงว่าก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ โจทย์บอกเราว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับ สามสิบหก สามสิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ เราก็จะได้ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม คูณด้วย สามสิบหก นะคะ ก็เท่ากับ พื้นที่ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ สิบสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ คราวนี้ เมื่อเราทราบว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี เนี่ยเท่ากับ สิบสอง ตารางเซนติเมตร หรือว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี แล้วนะคะ คราวนี้เรามาพิจารณาเฉพาะในรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี อ่ะตอนนี้เราลากเส้น บี เอช ก่อนนะคะ อ่าสร้างเส้น บี เอช แล้วคราวนี้โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์บอกว่า จุด M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน บี จี ใช่ไหมคะ จุด M เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน บี จี แล้วจากตรงนี้ เอ่อ จี เอฟ เนี่ย F เนี่ยก็เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน บี เอ เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรก เอ่อ ซี เอฟ เนี่ยเป็นเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เพราะฉะนั้นจุด F เลยแบ่งครึ่งฐาน เอ บี เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ว่า จี เอฟ เนี่ย ก็เป็นเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี และ เอ เอ็ม ก็เป็นเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี เช่นกันนะคะ เอ่อ คราวนี้เรามา พิจารณาในทำนองเดียวกับเมื่อกี้นะคะ เราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี เอช กับรูปสามเหลี่ยมพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ จี เอช และก็รูปพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี จี เอช เนี่ยจะเท่ากันนะคะ แล้วก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี จี ด้วยเหตุผลทำนองเดียวกันกับข้างล่างนี้นะคะ เอ่อ ทำให้เราได้ว่า เศษหนึ่งส่วนสามของพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี จี เราหาได้แล้วก็คือ สิบสอง นะคะ คูณด้วย สิบสอง ตัดกันก็เท่ากับ สี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาพิจารณาในรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ต่อนะคะ อ่า ตรงนี้ขอใส่เป็น รูปที่หนึ่ง นะคะ ตรงนี้เป็น รูปที่สองนะคะ อ่ะ ตรงนี้เราสามารถ แสดงเหตุผลได้ว่ารูปที่หนึ่งเนี่ย พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งจะเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่สอง เพราะว่ามีฐาน เอ เอฟ เท่ากับฐาน เอฟ บี นะคะ แล้วมีจุดยอดร่วมกันคือจุด H ทำให้ส่วนสูง จุดยอดร่วมกันทำให้ความสูงเท่ากัน เมื่อฐานเท่ากันความสูงเท่ากัน ก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเนี่ยเท่ากัน แล้วเท่ากับเท่าไหร่ เพราะว่าเราหามาได้แล้วว่ารูปเล็กเนี่ยเท่ากับสี่ เพราะตรงเนี้ยก็จะได้เท่ากับสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ พอเราได้ตรงนี้เป็นสองตารางเซนติเมตรแล้ว แล้วคราวนี้มาดูตรงนี้นะคะ พื้นที่มาดูในรูปสามเหลี่ยม เอ เอช จี ตรงนี้ ตรงนี้ดิฉันใส่ตรงนี้เป็นรูปที่สามนะคะ แล้วตรงนี้เป็นรูปที่สี่ อ่ะ เราจะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่สามเนี่ยจะเท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่สี่ มีเหตุผลว่ามีฐาน บี เอ็ม เท่ากับฐาน เอ็ม จี นะคะ แล้วก็มีจุดยอดร่วมกันทำให้ความสูงเท่ากัน เมื่อฐานเท่ากันจุดยอดความสูงเท่ากันนะคะทำให้พื้นที่เท่ากัน เมื่อเท่ากันก็จะได้เท่ากับอะไรคะ ก็ได้เท่ากับสองตารางเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ แล้วเขาถามเราว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม F B M H เนี่ยนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือพื้นที่ของส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง บวกกับพื้นที่ของส่วนที่สาม ก็จะได้เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม F B M H นะคะ ก็เท่ากับพื้นที่ของรูปที่สองนะคะ บวกกับพื้นที่ของรูปที่สามนะคะ ซึ่งเราหาได้แล้วว่าพื้นที่ของรูปที่สองเนี่ยเท่ากับสองตารางเซนติเมตร แล้วก็พื้นที่ของรูปที่สามเท่ากับสาม สองตารางเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับสองบวกสองนะคะ ก็เท่ากับสี่ตารางเซนติเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นสี่ตารางเซนติเมตรก็คือคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ค่ะ